อยากปลดหนี้ดูคลิปนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีหนี้อยู่ตอนนี้ เครียดมากๆ ไม่รู้จะทำยังไงทุกคนค่ะนะคะโค้ชใหม่นะคะกำลังเปิดรับผู้ช่วยโพสต์ขายสินค้านะคะที่จะทำให้คุณปลดหนี้ได้นะคะ กับแบรนด์ TSW ของครูสิตาค่ะโค้ชใหม่เป็นผู้นำรับกำไรหลักแสนกับครูสิตาเข้ามาทำ TSW ด้วยทุน0 บาทไม่ได้ใช้เงินตัวเองสักบาทนะคะไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าเราไม่มีเงินไม่มีทุนแล้วเราจะทำได้หรือเปล่าเกี่ยวตรงนี้ค่ะเกี่ยวที่ใจค่ะคุณพร้อมที่จะสู้คุณพร้อมที่จะลุยหรือเปล่าแค่นั้นเองทุกคนนะคะ เมื่อคุณเข้ามานะคะคุณจะได้นะคะ กำไรจากการขายสีพัดพัดวิตามินซีเพื่อสุขภาพดีมากๆทุกคน1กล่องก็คือ60 บาท โอนสดให้คุณทันทีเลยนะคะถ้าคุณขายได้5กล่องนะคะคุณจะได้เป็นตัวแทนกับเราด้วย ได้อาชีพกับเราด้วยนะคะและที่สำคัญคุณจะได้เรียนคอร์สกับครูสิตานะคะคอร์สติดกระดุมเม็ดที่1เป็นคอร์สการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สอนงานออนไลน์แบบง่ายๆด้วยการตลาดเหนือมนุษย์ทำยังไงนะคะครูสอนทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เราแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปคุยกับใครไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยฉันจะทำเป็นไหมในคอร์สมีสอนทุกอย่าง นะคะทำได้แน่นอนขอแค่คุณมีใจนะคะโค้ชใหม่อยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นโอกาสทองของคนที่มองเห็นนะคะและนะคะ ครูสิตาจัดแคมเปญในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแจกรถ A นะคะ A 200รถเบนซ์ค่ะทุกคนนะคะ2 ล้านกว่าบาทสำหรับนะคนที่ซื้อ4พัดพัดมีสิทธิ์ลุ้นรถเบนซ์ค่ะนอกจากนั้นทุกคนค่ะทุกอาทิตย์ครูแจกทองอีกค่ะทองอาทิตย์ละ 100,000 โอ้แม่เจ้านะคะจะมีใครมาแจกมากเท่าครูแบบนี้คงไม่มีแล้วค่ะทุกคนนะคะ นอกจากคุณจะได้เงินแล้ว นะคะ ลูกค้าหรือว่าตัวคุณเองถ้าซื้อสีพัดพัดมีสิทธิ์ลุ้นรถเบนซ์และก็ทองคำทุกอาทิตย์ทุกคนนะคะเป็นโอกาสทองของคนที่มองเห็นใครที่สนใจนะคะทักโค้ชใหม่มาได้เดี๋ยวโค้ชใหม่จะให้ ID Line แล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะ ใครนะคะสนใจ คิดว่าตัวเองเรียนรู้ได้มีใจเรียนรู้ทักมาค่ะโค้ชใหม่ยินดีแบ่งปันทุกๆคนค่ะ